เด็กชิทายต้นน้ำให้เดินชิจาเหนื่อ,นอนยนบริมีให้น้ำเลยแต่ว่าน้ำมันมันมันมีตลอดเดี๋ยวยึดน้ำแบบสดใสชิเจเดิชิท้าเพิ่มเต้นน้ำบรมีห้วยมีห่วยนะนะพี่น้องนี่อันนี้คือท่อที่โต้เจ้ากันคลองตัวนี้มาชิจ้ามันสิบุมีห้วยน้ำเหนค่อยนะแต่ว่าน้ำนี่บริข้าศ น้ำหนองน้ำอย่างขึ้นกันนี่บเคยคาดพี่น้องบมีห้วยน้ำนี่เห็นบ่กน้ำมันไหลตลอดมันชีโบคาดอันนี้เป็นห้วยอัน,นท่อเมื่อกี้นี่ตะคองคองที่ฝั่งนั้นเอาน้ำไหลไปเมื่อกี้นี่พี่น้องบนตรงมือเมื่อกี้นี่บนที่ให้เบิ้งเมื่อกี้นี่นี่ท่อน้ำ นี่มันสีมาอยู่นี่นี่สุจ้าเด็มันสียอดแบบนั้นตัวนั้นมันสียอดแบบนั้นตลอดบ่เคยคาดนี่เงินโคชิบบมีห้วยอันนี้คือคลองคลองที่พ่อคุดเนาะเพราะว่าน้ำนะสุเจ้านี่มันสีซึมออกจากตีมพูตัวนี้นี่เด็เห็นบอกเป็นคลองน้ำทีพอตันยุหันบโบมีห้วยเด็มันสีน้ำมันสีซึมออกจากต่มจากตันนี้นะตีมผานี่นะอืม มันชีซึอมอบกนี้อันนี้ก็มาตัอนอยู่นี่เพราะว่าเขาคุดคลองน้ำคุดคลองเมืองเลยแล้วกับตัวนี้คือกันนี่ตัวนี้ก็ไปซุดยุ่ัยนสุดเจ้าเพราะว่าเขาคุดคลองมันมีน้ําตลอดปีนี่พี่น้องนี่มันซึมโอแบบนนี่เด็นี่มันชีซึมโอเวนนี่ตลอดตลอดปีตลอด้อนตลอดแรงตลอดตีเลยพี่น้องนี่บอกตัวนี้เป็นน้ํา น้ำที่มันซึมออกจากดินน,น,น,นี่มันสิบุมีห้วยน้ำนี่มันจะเป็นแบบหินบอตีนผามันสซส้มตลอดอันน่ะดูพื้นนะี่มันสซส่มตลอดเห็นบอี่นออันนี้คือกันเป็นขอ้อกบข้องอย่างนี้คือกันน้ำนี่มันสีุ่มตลอดเดี๋ยวเอาเวลาค่าป่วยน้ำออกนะมันก็บสีุ้มตลอดนี่อันนี้เห็นพื้นนี่เห็นบอกพี่น้อง ทางเทิงนี่แห้งนี่บนตีนผานี่นะสีเจ้าเจ้าเชื่อในไรชี่ว่าผากระโปรนผาตะฟัง่งยุตินตะฟังนี่นะเ็นบอกมันมีน้ำอีกมันที่ซึมแบบนี้ตลอดนี่ดินมันที่ซุ่มตลอดเลยมันก็ซุ่มลงมาพี่น้องเลยนี่มันก็ซุ่มออกมาเป็นน้ำซึมออกมาแนวนี้ ซึมออกมาจากดินลงไปหาโบ่ที่จุกคอยจุกตันไว้เนาะเพระาะว่าตุกจุกจุคอยจุกคลองเมืองนี่จุกคลองเมืองตันไว้มันที่ซึมตลอดพี่น้องเอ้นนี่เป็นแบบนี้แหละบ่มีห้วยน้าแต่ว่ามีน้ําไหลตลอดปีเลยน,น,นี่อันนี้คือกันอันนี้คือกันพี่น้องเอ้ซึมออกเด้ซุ่ม้งพื้น,นี่นะมันที่ซุ่มเลย ตีนตะฟังเห็นมันน้ำมันสืซึมออกมาจากนี่แล้วก็ลงไปหาคลองน้ำคลองเหมืองน้ำนี่มันทีออกตลอดเลยนะบุมีมือแห้งเป็นแบบนี้แหละสุดเจ้าเลยมันก็ลงมาหาตัวนี้ลงไปหานองนั้นลงไปหานองพุนแล้วก็ออกพุนออกคลองเหมืองพปเลยอันนี้คือกันตัวนี้คือการส้นนี้คือกันออกมันสะซึมออกจากตีนตัวนี้ลงมานี่ลงไปหาตัวนี้ลงไปหาตัวนี้ออกตามท่อนีกเพื่พุนออกพุนเลยคลองเหมืองพุนเลย อ่อันนี้คือต้นน้ำเงินค่อยมีห้วยมีห้องสุเจ้าแต่ว่ามีน้ำตลอดบเกิข้ามแต่ว่าโบหัวบนอื่นเปลี่ยนแบบมีบ่กสุเจ้าเอ้แต่ว่าเงินค่อยได้บุ้งไหมบได้มีห้องน้ำเด้บได้มีบได้มีห้วยน้ําอันนี้เป็นคลองเป็นคลองที่ว่าจกเดิเพราะว่าจุกคลองเหมืองสรงก้อนที่นั็ดเฮดนาเฮดนาบันนี้คลองเหมืองก็หง่อใไง่อกแล้วก็เป็นเป็นบ่อนลป้ยปลาลป้ยยางใสเลยสุเจ้า น้ำม nah, si si oh, ันสิบ่แห nah. ้งจักเทื่อมันสิซึมออกตลอดแบบนี้พี่น้องเอ้ยเอ้าอันนี้แหละคือต้นน้ำบานค่อยพี่น้องเอ้ย